ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1167 สั่นคลอน ท่านแม่ทัพรองแม่ทัพเจ้ารีบรั้งแขนของเย่โสกวนไว้เขาเหลือบมองไปทางซือหมารั่วตานที่ร้องไห้จนน้ำตาอาบหน้าอย่างน่าสงสารแวบหนึ่งพลางกล่าวขึ้นท่านแม่ทัพทหารซีเหลียงอย่างพวกเรามีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องชาวบ้าน พวกเราไม่ควรชักดาบออกมาทำร้ายเด็กสาวคนหนึ่งเพียงเพราะคำกล่าวไม่กี่ประโยคของนางนะขอรับ เย่โสกวนพยายามข่มโทสะของตัวเองจากนั้นหลับตาลงข้าเย่โสกวนเคยสาบานต่อเทพเจ้าว่าข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องราชวงศ์ซีเหลียงข้าไม่มีทางทรยศซีเหลียงเด็ดขาดหากไม่เห็นแก่ที่เจ้าเป็นเพียงเด็กไม่รู้ความข้าจะให้คนประหารชีวิตของเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่มีทางปล่อยให้เจ้าทำให้ทหารของพวกเราเสียขวัญเช่นนี้อีก ซือหมารั่วตานร้องให้ตัวสั่นเทาราวกับลูกนกนางตกใจในการกระทำของเย่โสกวนมาก เย่โสกวนเก็บดาบลงในฝักจากนั้นตะโกนขึ้นจับตัวคนทรยศสองคนนี้ไปขังไว้จบเรื่องค่อยตัดสินโทษ ซือหมารั่วตานเบิกตาโพลงนางรีบเอ่ยขอร้องอีกครั้งท่านลุงได้โปรดช่วยท่านพ่อ ท่านแม่และน้องชายของข้าด้วยเถิดเจ้ากะ ทันใดนั้นเสียงกลองศึกดังขึ้นที่กำแพงเมืองทิศเหนือ ทุกคนต่างมองไปทางกำแพงเมืองทิศเหนือด้วยความตกใจ รายงานทหารคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามาอย่างรวดเร็วเขาคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นพลางรายงานท่านแม่ทัพต้าโจบุกมาโจมตีเราแล้วขอรับ เมื่อได้ยินคำกล่าวนี้ทหารที่กำลังพาตัวบ่าวรับใช้และซือหมารั่วตานจากไปตะลึงงันในทันทีพวกเขาหันไปมองเย่โสกวนด้วยความตกใจ ท่านลุงยอมจำนนเถิดเจ้ากะหากท่านยอมเปิดประตูด่านท่านจะช่วยเหลือฝ่าบาท ท่านพ่อ ท่านแม่และน้องชายของข้าได้นะเจ้ากะซือหมารั่วตานตะโกนเสียงดังลั่นมิเช่นนั้นจักรพรรดินีแห่งต้าวจะนำร่างของฝ่าบาทของพวกเราไปแขวนเป็นเกราะกำบังธนูที่ด้านหน้าสุดของขบวนจริงๆนะเจ้าค่ะท่านจะให้ทหารเหล่านี้ยิงธนูใส่ฝ่าบาทหรือเจ้ากะ ลากนางออกไปเยโสกวนตะว่าจบแล้วก้าวขึ้นหลังม้าจากนั้นพาทหารมุ่งหน้าไปยังกำแพงเมืองทันที ตอนที่เยโสกวนพาทหารไปถึงกำแพงเมืองพวกเขามองเห็นขบวนทัพของต้าโจชูคบเพลิงมุ่งหน้ามาทางด่านเย่เฉิงเป็นขบวนยาวราวกับมังกรยักษ์ย้าย ทายาทตระกูลไปทั้ง9คนซึ่งนำโดยไปชิงเหยียนไปชิงอวีและไปจินซิ่วที่เพิ่งมาสมทบไปชิงฉีไปชิงเจวียไปชิงอวินไปจินเจาะ ไปจินหวาและไปจินเซ่อขี่ม้านำอยู่ด้านหน้าสุดของกองทัพ ร่างซึ่งถูกมัดติดอยู่กับบันไดซึ่งถูกทหารหลายสิบนายแบกอยู่ด้านหน้าสุดของขบวนคือร่างของเย่อิงน่านฮูหยินเจ้าเมืองและร่างของสตรีนางหนึ่งซึ่งผมเผ้ารุงรัง เมื่อรองแม่ทัพเจ้ามองเห็นร่างของเย่อิงน่านเขาจึงรีบกวาดสายตามองไปยังร่างของสตรีอีกนางหนึ่งที่ผมถูกปล่อยสยายทันทีเขาตะโกนออกมาเสียงดังท่านแม่ทัพนั่นคือฝ่าบาทและคุณหนูขอรับ เย่โสกวนกำดาบที่เอวแน่นจากนั้นตะโกนสั่งเตรียมเครื่องยิงธนูให้พร้อมพลธนูเตรียมพร้อม กองทัพใหญ่ของต้าโจบุกมาอย่างดุดันและมากมายถึงเพียงนี้ทว่าทหารหน่วยสอดแนมกลับไม่ได้มารายงานให้พวกเขารับรู้แม้แต่น้อยแสดงว่าต้าโจสังหารคนเหล่านั้นจนสิ้นแล้วพวกนั้นเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีเยโสกวนจำเป็นต้องป้องกันไว้ก่อน ท่านแม่ทัพนั่นฝ่าบาทนะขอรับรองแม่ทัพเจ้ามองไปทางเยโสกวนอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ข้ารู้เยโสกวนหันไปถลึงตาใส่รองแม่ทัพเจ้าเตรียมรบนี่คือคำสั่ง โนเวล PDF รองแม่ทัพเจ้าคุกเข่าลงบนพื้นพลางกล่าวขึ้น ข้าขออนุญาตนำทัพออกไปช่วยฝ่าบาทและคุณหนูกลับมาขอรับ เมื่อเห็นรองแม่ทัพเจ้าคุกเข่าขอร้องแม่ทัพคนอื่นๆต่างพากันคุกเข่าขอร้องบ้างข้าขออนุญาตนำทัพออกไปช่วยฝ่าบาทและคุณหนูกลับมาขอรับ การอาละวาดเมื่อครู่ของซือมารั่วตานทำให้ทหารแทบทุกคนเชื่อว่าผู้ที่ถูกมัดติดกับบันไดไม้นั่นคือหลี่เทียนฟู่จริงๆทุกคนอยากบุกออกไปช่วยเหลือจักรพรรดินีของพวกเขากลับมาใจจะขาด การนำร่างของจักรพรรดินีแห่งเสียวติดกับบันไดนั่นเปรียบเสมือนการนำร่างของทุกคนในซีเหลียงไปมัดอยู่บนบันไดนั้นทหารอย่างพวกเขาจะทนเห็นภาพนี้ได้อย่างไรกัน อย่าเพิ่งร้อนรนพวกเจ้าหวาดกลัวสิ่งใดกันเยโสกวนกำหมัดแน่นพวกเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าร่างที่ถูกมัดติดกับบันไดนั่นคือฝ่าบาทของพวกเราจริงหรือไม่ไม่แน่อาจเป็นเพียงสายลับของต้าโจก็ได้การนำทัพออกไปรบมีแต่จะทำให้ต้าโจกำจัดกองทัพที่พวกเราส่งออกไปจนสิ้นซากจากนั้นค่อยบุกโจมตีด่านเย่เฉิงของพวกเราด่านเย่เฉิงคือประการด่านสุดท้ายของซีเหลียงแล้วหากด่านเย่เฉิงถูกทำลายซีเหลียงต้องดับสูญอย่างแน่นอน เหล่าทหารเบิกตาโพลงมองไปทางเย่โสกวนจู่ๆพวกเขาก็นึกถึงคำกล่าวของซือหมารั่วตานที่ว่าเย่โสกวนอยากตั้งตนขึ้นเป็นอ๋องเองขึ้นมาทันที พวกเขาหันมองหน้ากันไปมาทุกคนเริ่มหวาดระแวงในตัวเย่โสกวน รองแม่ทัพเจ้าจ้องไปทางเย่โสกวนที่กำลังมองไปทางเบื้องหน้านิ่งเขม็งเขารู้ดีว่าเย่โสกวนเกลียดชังเย่อิงน่านมากเพียงใดเย่โสกวนไม่มีทางยกทัพไปช่วยเหลือเย่อิงน่านแน่นอน ตอนนี้เย่โสกวนบอกอย่างชัดเจนว่าคนที่ถูกมัดอยู่บนบันไดคือจักรพรรดินีตัวปลอมดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจชีวิตของฝ่าบาทและเย่อิงน่านแล้ว รองแม่ทัพเจ้าค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเขาคือทหารของซีเหลียงเขาเคยสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซีเหลียงไปตลอดชีวิตเขาเคยสาบานกับท่านแม่ทัพชราเย่ว่าจะปกป้องดูแลเย่อิงน่านให้ปลอดภัยหากถึงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆต่อให้เขาต้องกบฏเขาก็จะไม่มีทางปล่อยให้เย่โสกวนตั้งตนขึ้นเป็นอ๋องได้สำเร็จแน่นอน แม่ทัพคนอื่นๆเห็นรองแม่ทัพเจ้าลุกขึ้นยืนจึงพากันลุกขึ้นตาม กองทัพต้าโจใกล้เข้ามาแล้ว หากพวกเขาดันบันไดที่มีร่างของฝ่าบาทมัดอยู่เข้ามาใกล้ด่านมากขึ้นเรื่อยๆท่านแม่ทัพยังจะให้พลธนูยิงธนูใส่กองทัพต้าโจอยู่หรือไม่ขอรับ หากพลาดโดนฝ่าบาทขึ้นมาผู้ใดจะรับผิดชอบขอรับ รองแม่ทัพเจ้ากล่าววาจาแข็งกร้าวกับเย่โสกวนเป็นครั้งแรก แม่ทัพคนอื่นพยักหน้าอย่างเห็นด้วยนั่นสิขอรับท่านแม่ทัพ นั่นคือจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงของพวกเรานะขอรับทหารอย่างพวกเรามีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องแคว้นหากฝ่าบาทสิ้นพระชนลงแคว้นซีเหลียงจะคงอยู่ต่อไปได้เช่นไรขอรับ ท่านแม่ทัพท่านจะตั้งตนขึ้นเป็นอ๋องแทนฝ่าบาทหรือขอรับแม่ทัพใจกล้าคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวหากเป็นเช่นนั้นจริงข้าคงไม่อาจร่วมมือกับท่านแม่ทัพได้ขอรับ เหล่าตีรองแม่ทัพเจ้าหันไปตวาดลั่น เย่โสกวนหันไปมองแม่ทัพนามว่าเหล่าตีทันที จากนั้นกวาดสายตามองไปยังร่างของแม่ทัพคนอื่นๆกบฏอย่างนั้นหรือตระกูลเย่ของข้าปกป้องคุ้มครองด่านเย่เฉิงมาทุกรุ่นข้าเย่โสกวนเคยสาบานต่อเทพเจ้าว่าจะจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซีเหลียงและแคว้นซีเหลียงตลอดไป เช่นนั้นเหตุใดท่านแม่ทัพไม่อนุญาตให้พวกเรายกทัพออกไปช่วยเหลือฝ่าบาทขอรับเหล่าตีถามเสียงดังลั่น เจ้าดูเอาเองเถิดเย่โสกวนชี้ไปยังเบื้องหน้ากองทัพหลักของต้าโจวอยู่ตรงนั้น เจ้าจะช่วยฝ่าบาทออกมาเช่นไร มีเพียงพวกเราคุ้มกันด่านเย่เฉิงไม่ให้โดนตีแตกเท่านั้นฝ่าบาทจึงจะปลอดภัยพวกเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรืออย่างไร ท่านแม่ทัพกล่าวผิดแล้วขอรับรองแม่ทัพเจ้ากล่าวขึ้นคุณหนูเย่บอกแล้วว่าต้าโจจะใช้ร่างของฝ่าบาทและคุณหนูเป็นเกราะกำบังข่มขู่ไม่ให้พวกเรายิงธนูใส่กองทัพต้าโจ ใช่ขอรับหากต้าโจทำเช่นนั้นจริงทหารซีเหลียงของพวกเราต้องยิ่งทำสิ่งใดไม่ได้แน่นอนขอรับแม่ทัพอีกคนกล่าวขึ้นเขามองไปทางกองทัพต้าโจที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเกือบจะถึงขอบเขตการยิงธนูของพวกเขาท่านแม่ทัพรีบตัดสินใจเถิดขอรับ เย่โสกวนพยายามควบคุมสติของตัวเองเขากำหมัดแน่นไม่รู้เพราะเหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าหากเขาไม่ลองส่งคนออกไปช่วยเหลือหลี่เทียนฟู่กำลังใจของทหารคุ้มกันด่านเย่เฉิงต้องสั่นคลอนอย่างแน่นอน กองทัพใหญ่ของศัตรูอยู่ตรงหน้าหากทหารเสียขวัญและกำลังใจพวกเขาคงพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต่อสู้แน่นอน ดังนั้นตอนนี้เขาทำได้เพียงลองส่งทหารออกไปช่วยเหลือหลี่เทียนฟู่เท่านั้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1168อันตราย ทว่านี่คือแผนที่ต้องล้มเหลวแน่นอน กองทัพใหญ่ของต้าโจวอยู่ใกล้ถึงเพียงนี้ การส่งกองทัพออกไปตอนนี้ไม่เพียงแต่ไม่สามารถช่วยเหลือฝ่าบาทได้ทหารที่ออกไปจากด่านคงไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ท่านแม่ทัพจะรอช้าไม่ได้แล้วนะขอรับข้ายินดีนำทัพออกไปช่วยเหลือฝ่าบาทเองขอรับ รองแม่ทัพเจ้าขออนุญาตอีกครั้ง ข้ายินดีนำทัพออกไปช่วยเหลือฝ่าบาทขอรับ ข้าก็ยินดีนำทัพออกไปช่วยเหลือฝ่าบาทขอรับ หากท่านแม่ทัพไม่ได้คิดตั้งตนเป็นอ๋องเอง ท่านแม่ทัพได้โปรดอนุญาตข้าด้วยเถิดขอรับ เย่โสกวนมองไปทางรองแม่ทัพเจ้าที่มีสีหน้าร้อนใจจากนั้นมองไปทางแม่ทัพคนอื่นที่กำลังไม่พอใจในตัวเขาในเมื่อพวกเขารีบร้อนอยากออกไปตายถึงเพียงนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องรั้งไว้ ท่านแม่ทัพรองแม่ทัพเจ้ากล่าวเสียงร้อนรน เย่โสกวนเม้มปากแน่นพลางเอ่ยขึ้น แม่ทัพเจ้า เจ้าคือแม่ทัพที่กล้าหาญที่สุดในด่านเย่เฉิงข้าขอสั่งให้เจ้านำทหาร500นายออกไปจากเมืองอย่าคะนองศึกเด็ดขาดเมื่อช่วยฝ่าบาทได้แล้วจงรีบกลับมาทันที ท่านแม่ทัพนำทหารไปเพียง500นายน้อยไปหรือไม่ขอรับ แม่ทัพคนหนึ่งเอ่ยถาม เย่โสกวนมองไปทางแม่ทัพผู้นั้นด้วยสายตาเย็นชาจากนั้นตวาดลั่น พวกเรายกทัพออกไปเพื่อช่วยเหลือฝ่าบาทกลับมาเท่านั้น ไม่ได้ยกทัพออกไปเพื่อสู้กับต้าโจ บัดนี้กองทัพต้าโจอยู่ใกล้กับด่านเย่เฉิงถึงเพียงนี้หากส่งคนออกไปมากเกินไปพวกเขาอาจย้อนกลับมาไม่ทันพวกเราอาจปิดประตูด่านไม่ทันอีกด้วย ทีนี้ชาวบ้านทั้งเมืองจะเดือดร้อนกันหมด ทว่าทหาร500นายจะสังหารกองทัพใหญ่ของต้าโจได้เช่นไรขอรับ แม่ทัพคนหนึ่งโต้เถียงกับเย่โสกวน รองแม่ทัพเจ้ากลัวว่าหากยังเถียงกันต่อไปอาจทำให้เขาไปช่วยฝ่าบาทและเย่อิงน่านไม่ทันจึงรีบยกหมัดคารวะวิ่งลงจากกำแพงเมืองไปทันที เครื่องยิงธนูพลธนูเตรียมพร้อม เมื่อรองแม่ทัพเจ้าช่วยฝ่าบาทออกมาได้จงยิงธนูใส่ต้าโจทันทีโดยไม่ต้องออมมือต้องยิงสกัดต้าโจที่ไล่ตามกองทัพของแม่ทัพเจ้าไว้ให้ได้ให้ฝ่าบาทหนีเข้ามาในเมืองอย่างปลอดภัย เย่โสกวนตะโกนสั่งเสียงดัง แม้จะโมโหทว่าทหารเหล่านี้ล้วนเป็นทหารของเขาเย่โสกวนไม่อยากส่งพวกเขาออกไปตายเปล่า ขอรับเหล่าทหารต่างรับคำอย่างพร้อมเพรียง เมื่อรองแม่ทัพเจ้าพาทหารหน่วยกล้ากล้านยศระอยู่ด้านหลังประตูด่านเขากำดาบในมือแน่นพลางตะโกนสั่งเสียงดัง เปิดประตู ประตูใหญ่และหนักอึ้งที่ถูกแสงไฟส่องกระทบจนเห็นอย่างริบหรี่ค่อยๆเปิดออก รองแม่ทัพเจ้าและทหาร500นายสวมชุดนักรบที่เบาและคล่องตัวที่สุดพวกเขาถอดกระทั่งเสื้อเกราะออกไม่ให้ทหารนำคบเพลิงติดตัวไปด้วยเพราะต้องการชิงตัวฝ่าบาทและเย่ออิงน่านมาให้ได้ก่อนที่กองทัพต้าโจจะไหวตัวทัน รองแม่ทัพเจ้าจ้องไปยังร่างที่ถูกมัดติดกับบันไดไม้เขม็งคนหนึ่งคือจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงอีกคนคือคนที่เขาสาบานต่อหน้าท่าหน้าแม่ทัพเย่ว่าจะปกป้องด้วยชีวิตเขาจะช่วยสองคนนั้นกลับมาให้ได้ หลังม้าสั่นคลอนม้าทวีความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆไม่นานทหารต้าโจจึงแซงทำเป็นเพิ่งรู้ตัวว่าทหารซีเหลียงและรองแม่ทัพเจ้ากำลังบุกมาแย่งชิงตัวคนจากพวกเขา เว่ยเจ้าเหนียนคำนวณระยะที่ปลอดภัยจากนั้นกระตุกบังเหียนม้าพลางตะโกนสั่งเสียงดังลั่น เตรียมตัวพลธนูเตรียมพร้อม ทหารที่ทำหน้าที่แบกบันไดของเย่ออิงน่านและหลี่เทียนฟู่หยุดอยู่กับที่พลทหารโล่ซึ่งอยู่ทางด้านหลังหยุดลงเช่นเดียวกันพลทหารโล่แหวกทางให้พลทหารม้าขี่ม้านำออกไปจากนั้นพวกเขาจึงบุกตามหลังพลทหารม้าเหล็กไปติดๆเย่ออิงน่านซึ่งถูกมัดติดกับบันไดค่อยๆฟื้นขึ้นมา เมื่อเห็นตัวเองถูกมัดติดกับบันไดจึงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ ก่อนหน้านี้นางอยู่กับบุตรชายของตัวเองแท้ๆเหตุใดตอนนี้จึงถูกจับมัดเช่นนี้ได้ นางมองไปด้านหน้าไม่ห่างออกไปคือด่านเย่เฉิง ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย เย่อิงน่านตะโกนร้องออกมาสุดเสียงนางหันไปมองสตรีที่สวมชุดสูงศักดิ์ของซีเหลียงที่อยู่ด้านข้างนาง จากนั้นหันไปตะโกนใส่ทหารต้าโจว ข้ามีความแค้นกับเย่โสกวนเขาไม่มีทางเปิดประตูด่านเพื่อข้าแน่นอน พวกเจ้าปล่อยตัวข้าไปเถิดโนเวล PDF เย่อิงน่านเห็นพลทหารม้าเหล็กและพลทหารโล่ของต้าโจวบุกไปด้านหน้า นางรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากบันไดที่อยู่ติดกับตัวนาง นางร้องไห้จนตัวสั่นระริกเพราะกลัวตายอยู่กลางสนามรบที่นี่ เย่อิงน่านหลับตาลงด้วยความหวาดกลัวใบหูของนางเต็มไปด้วยเสียงอาวุธกระทบกันและเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของทหาร รองแม่ทัพเจ้าสั่งให้ทหารทุกคนถอดเสื้อเกราะออกสวมเพียงเครื่องแบบทหารที่คล่องตัวเท่านั้นเดิมทีเขาคิดว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พวกเขาแย่งชิงตัวฝ่าบาทและเย่อิงน่านได้รวดเร็วขึ้นทว่าเขานึกไม่ถึงเลยว่าทหารต้าโจจะเตรียมรับมือไปไว้ก่อนแล้วเช่นนี้พลทหารเหล็กและพลทหารโล่ของต้าโจพุ่งเข้าโจมตีจนทหารของเขาหล่นลงจากหลังม้าทีละคน เมื่อพวกเขาตกอยู่ในวงล้อมของทหารต้าโจพวกเขาล้วนสิ้นใจอยู่ที่นั่น รองแม่ทัพเจ้าบุกต่อสู้จนร่างเต็มไปด้วยเลือดในระยะเวลาเพียงสั้นๆเขาเงยหน้ามองเย่ออิงน่านและฝ่าบาทที่อยู่ห่างจากเขาออกไปเพียงไม่กี่คืบเขาเตรียมตะโกนบอกให้ทหารบุกเข้าไปชิงตัวคนทั้งสองออกมาทว่าเขาถูกดาบคมเล่มหนึ่งซึ่งไม่รู้โผล่มาจากทิศใดปักทะลุหน้าอกเสียก่อน ไปชิงเหยียนเล็งธนูเซ่อหรือไปที่บ่าของรองแม่ทัพเจ้านิ่งหญิงสาวพยายามควบคุมแรงของธนูจากนั้นยิงออกไป ลูกธนูลอยผ่านอากาศแทงเข้าที่หัวไหล่ของรองแม่ทัพเจ้าและปักนิ่งอยู่ตรงนั้นรองแม่ทัพเจ้าเจ็บจนกระชากบังเหียนม้าในมือแน่นม้าชูสองเท้าหน้าขึ้นกลางอากาศอย่างตกใจจนรองแม่ทัพเจ้าเกือบหล่นลงจากหลังม้า ทหารซีเหลียงคนหนึ่งเข้าไปช่วยจับบังเหียนม้าของรองแม่ทัพเจ้าไว้จากนั้นตะโกนเสียงดังลั่น รีบคุ้มกันแม่ทัพหนีไปก่อน พวกเราถอยทัพเร็วเข้า รองแม่ทัพเจ้าใช้มือข้างหนึ่งจับมือของทหารซีเหลียงผู้นั้นแน่น มืออีกข้างกุมบาดแผลของตัวเองไว้เขายังไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดสิ่งใดขึ้นทว่าเขาแน่ใจว่าสภาพเขาในตอนนี้คงช่วยฝ่าบาทและเย่ออิงน่านออกมาไม่ได้ เขาขบกรามมองไปทางฝ่าบาทและเย่ออิงน่านแวบหนึ่งจากนั้นหันมากลับ ถอยทัพ สภาพเขาในตอนนี้แม้จะช่วยฝ่าบาทและเย่ออิงน่านมาได้ก็ไม่มีปัญญาพาทั้งสองคนหนีกลับไปยังด่านเย่เฉิงได้อย่างปลอดภัยได้อยู่ดีไม่แน่เขาอาจทำให้ฝ่าบาทและเย่ออิงน่านเดือดร้อนจนถึงขั้นเสียชีวิตไปด้วยก็ได้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่าบาทหรือเย่ออิงน่านล้วนยังมีประโยชน์ต่อต้าโจทั้งสิ้นต้าโจไม่กล้าเสี่ยงสังหารฝ่าบาทหรือเย่ออิงน่านตอนนี้แน่นอน รองแม่ทัพเจ้าข่มความเจ็บปวดบริเวณบาดแผลพาทหารซีเหลียงขี่ม้ากลับไปยังด่านเย่เฉิงทว่าเขากลับไม่ได้สังเกตว่าทหารที่เขาพากลับมาด้วยมีจำนวนมากผิดปกติ เปิดประตูเมืองให้ท่านรองแม่ทัพเข้ามาพลธนูเตรียมยิงทหารต้าโจที่ไล่ตามมา เย่โสกวนซึ่งยืนอยู่บนกำแพงเมืองสูงตะโกนสั่งรองแม่ทัพเจ้าเร็วเข้า เปิดประตูเมืองรองแม่ทัพเจ้าตะโกนลั่น ประตูเมืองถูกเปิดออกช้าๆเย่โสกวนตะโกนเสียงดังลั่น ยิงธนู ยิง พลธนูที่ยืนหนาวจนร่างเกือบแข็งอยู่บนกำแพงรีบยิงธนูไปยังทหารต้าโจทันที ประตูเมืองถูกเปิดออกครึ่งหนึ่งรองแม่ทัพเจ้าพาทหารเข้าไปในเมือง ขณะที่เขาเตรียมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกลับได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดดังมาจากในประตูเมืองเสียก่อนเขากุมบาดแผลของตัวเองพลางหันไปจึงเห็นว่าทหารที่ติดตามเขากลับเข้ามาในเมืองกำลังสังหารพวกเดียวกันเองอ๋อ ค่ะ พลทหารมาเหล็กและพลทหารโล่ที่สู้รบกับพวกเขาเมื่อครู่ไม่ได้หวาดกลัวลูกธนูที่ยิงลงมาแม้แต่น้อย พวกนั้นบุกเข้ามาใกล้ประตูด่านเย่เฉิงขึ้นเรื่อยๆรองแม่ทัพเจ้าเบิกตาโพลงมองดูสหายที่หนีเข้ามาในเมืองด้วยกัน เจ้าแผนการและโหดร้ายจริงๆ ข้าศึกบุกเข้ามาในเมืองแล้ว สังหารพวกมันเร็ว รองแม่ทัพเจ้าหันไปต่อสู้กับทหารต้าโจที่ปลอมตัวเป็นทหารซีเหลียงบุกเข้ามาในเมือง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ